โรงเรียนบ้านซำโพธิ์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ปัจจุบันมีอายุ แปดสิบห้า ปี ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี เอกลักษณ์โรงเรียน โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์โรงเรียน ประหยัดเก็บออม วัฒนธรรมองค์กร ทำทุกคน ทำทุกวัน ทำอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โรงเรียนบ้านซำโพธิ์ เปิดทำการสอนระดับอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก บริหารงานโดย นางสาวสุภาวดี ภาสัตโรจน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซำโพธิ์ มีจำนวนครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้น
สิบเอ็ด คน
นักเรียนจำนวนทั้งสิ้น
หนึ่งร้อยสิบห้า คน
โรงเรียนบ้านซำโพธิ์ อยู่ในเขตบริการสองหมู่บ้าน คือบ้านซำหมู่ หนึ่ง และบ้านโพหมู่ สอง นักเรียนส่วนมากอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย ผู้ปกครองมีอาชีพเกษตรกร และอาชีพรับจ้าง รายได้ไม่แน่นอน นักเรียนขาดโอกาสในหลายส่วน ตลอดจนส่งผลต่อพฤติกรรมของนักเรียน ละเลยในเรื่องคุณธรรมหลายด้าน ปัญหาใหญ่ของโรงเรียนคือ ปัญหาขยะ ก่อนที่โรงเรียนบ้านซำโพธิ์จะเข้าร่วมนวัตกรรมแบบองค์รวม ผู้บริหารสถานศึกษาบริหารงานตามนโยบายหน่วยงานต้นสังกัด ยึดหลักสูตรแกนกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กำหนดนโยบายและแผนการดำเนินงานแบบเดิมๆที่เคยทำมา ขาดการนิเทศติดตามงานอย่างเป็นระบบ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษามีจำนวนไม่เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอนแต่ละห้อง มีครูไม่ครบชั้นและไม่ตรงสาขาวิชาเอก และมีภาระงานนอกเหนือจากงานสอน งานนโยบาย งานชุมชน และอื่นๆ จึงจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน คือ สอนประจำชั้นบ้าง นักเรียนเรียนรู้กับมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ หรือ ดี แอล ที วี บ้าง นักเรียนขาดอิสระในการเรียนรู้ และไม่มีโอกาสเป็นเจ้าของการเรียนรู้ มีแค่ทำหน้าที่เรียนตามที่ครูสอนสั่ง ครูไม่มีแผนการสอน กระบวนการจัดการเรียนรู้บางชั่วโมงไม่กระตุ้นการอยากเรียน ส่งผลให้นักเรียนไม่อยากเรียน ไม่มีสมาธิในการเรียน ไม่เข้าใจในบทเรียน หลับในเวลาเรียน ผนวกกับบรรยากาศในชั้นเรียนไม่เอื้อต่อการเรียนรู้ พื้นที่ภายนอกห้องเรียนเป็นป่า รกร้างอันตรายสำหรับนักเรียน จากปัญหาดังกล่าว เมื่อนางสาวสุภาวดี ภาสัตโรจน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซำโพธิ์ ได้มาดำรงตำแหน่ง ได้ประชุมคณะครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อปรึกษาหาแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ มีทักษะชีวิต มีทักษะอาชีพ เป็นพลเมืองที่ดีของโรงเรียนและชุมชน สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มติที่ประชุมเล็งเห็นถึงความสำคัญเปลี่ยนแปลงทางการศึกษา จึงสมัครเข้าร่วมเป็นโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมจังหวัดศรีสะเกษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยเข้าร่วมนวัตกรรมการเรียนรู้อย่างเป็นองค์รวม Holistic Learning บนพื้นฐานคุณธรรมนำความรู้ สอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน บริบทโรงเรียน ชุมชน และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นหลักคิด หลักปฏิบัติในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดกระบวนการเรียนรู้ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการศึกษาแบบบูรณาการที่เน้นการเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ตรง รู้คิด รู้จิตใจดี มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และมีสุขภาพดีทั้งกายและใจ เป็นผู้เรียนรู้เพื่อสร้างงาน และมีคุณภาพชีวิตที่ดี เป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรม
โรงเรียนบ้านซำโพธิ์ ได้กำหนดวิสัยทัศน์คือ พัฒนาสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่บวร จัดการเรียนรู้อย่างเป็นองค์รวม Holistic Learning ที่มุ่งเน้นการเรียนแบบใฝ่รู้ หรือ Active Learning ก้าวทันเทคโนโลยี เสริมสร้างคนดีคืนสู่สังคม โรงเรียนบ้านซำโพธิ์ มีการพัฒนาตามมาตรการ หก มาตรการของ กสศ ดังนี้ หนึ่ง การกำหนดเป้าหมาย School Goal โรงเรียนมีการกำหนดเป้าหมายร่วมกับผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนของโรงเรียน ร่วมกับกรรมการสถานศึกษา พ่อแม่ผู้ปกครอง และชุมชน รวมทั้งภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ระดับโรงเรียน คือ โรงเรียนเกิดการพัฒนาทั้งระบบ ยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อนักเรียนทั้งโรงเรียน มีการพัฒนาคุณภาพทั้งในด้านของการมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามช่วงวัยเพิ่มมากขึ้น ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้เพิ่มสูงขึ้น และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้แก่ การมีวินัย ซื่อสัตย์ และจิตสาธารณะ ระดับชั้นเรียน คือ ครูสามารถจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ออกแบบแผนการเรียนการสอน ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนเกิดทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น สามารถวัดและประเมินผลนักเรียนทั้งระหว่างเรียนและหลังเรียนได้ สอง ระบบข้อมูลสารสนเทศ อินโฟ โรงเรียนมีการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการพัฒนาที่มีคุณภาพ ดังนี้ หนึ่ง ครูและบุคลากรมีความรู้เกี่ยวกับการจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศ สอง มีการขยายผลความรู้เกี่ยวกับการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศไปยังครูและบุคลากรในโรงเรียน สาม ครูและบุคลากรใช้แอปพลิเคชันสำหรับเรียกใช้ข้อมูลและสารสนเทศเป็นปัจจุบันทุกคน สี่ มีการสร้างเครือข่ายการทำงานร่วมกันทั้งภายในโรงเรียนและเครือข่ายนอกโรงเรียน สาม การจัดกระบวนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี หนึ่ง ใช้กระบวนการ พี แอล ซี เป็นเครื่องมือในการพัฒนาครูและบุคลากร สอง มุ่งพัฒนาครูให้สามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สาม จัดทำคู่มือการพัฒนาครูและบุคลากร สี่ มีการประชุมชี้แจงวิธีการพัฒนาครูและบุคลากร ห้า อบรมให้ความรู้และพัฒนาทักษะต่างๆ ให้แก่ครูและบุคลากร หก จัดสัมมนาเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครู บุคลากร และระหว่างโรงเรียน เจ็ด มีการนิเทศ ติดตามการพัฒนาครูและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง สี่ การจัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการ Active Learning หนึ่ง จัดให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางของการเรียนการสอน กิจกรรมต้องสะท้อนความต้องการในการพัฒนาผู้เรียน และเน้นการนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงของผู้เรียน สอง สร้างบรรยากาศของการมีส่วนร่วม และการเจรจาโต้ตอบ ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้สอน และเพื่อนในชั้นเรียน สาม จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เป็นพลวัต ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรม รวมทั้งกระตุ้นให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ สี่ จัดสภาพการเรียนรู้แบบร่วมมือ ส่งเสริมให้เกิดการร่วมมือในกลุ่มผู้เรียน ห้า จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ท้าทาย และให้โอกาสผู้เรียนได้รับวิธีการสอนที่หลากหลาย หก วางแผนเกี่ยวกับเวลาในการจัดการเรียนการสอนอย่างชัดเจน ทั้งในส่วนของเนื้อหาและกิจกรรม ห้า การสร้างเครือข่ายการทำงาน Network ครูแกนนำร่วมการอบรมเกี่ยวกับนโยบายแนวทางการดำเนินงาน โรงเรียนพื้นที่นวัตกรรม ร่วมอบรม พี แอล ซี ซี อาร์ ซี กับครูแกนนำเครือข่ายโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรม ประกอบด้วย โรงเรียนบ้านนอนเพก โรงเรียนบ้านนอนข่า โรงเรียนบ้านขุนหาญ โรงเรียนเทศบาลสาม โรงเรียนเทศบาลสี่ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสะท้อนผลการดำเนินงาน ร่วมประชุมซูมกับโค้ชฟา จากโรงเรียนรุ่งอรุณ สถาบันอาสมศิลป์ และโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ ทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ เพื่อนำเสนอผลการดำเนินงานของโรงเรียน เพื่อปรับปรุงแก้ไขพัฒนางาน หก ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครอบคลุมเด็กทุกกลุ่ม ได้แก่ เด็กปกติ เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เด็กกลุ่มเสี่ยง เด็กปัญญาเลิศ โรงเรียนบ้านซำโพธิ์ มีการพัฒนาและส่งเสริมผู้เรียนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนกลุ่มปกติ หรือกลุ่มเสี่ยง มีปัญหา กลุ่มความสามารถพิเศษ ให้มีคุณภาพมากขึ้น ได้พัฒนาเต็มศักยภาพ มีความภาคภูมิใจในตนเอง ในด้านต่างๆ ซึ่งจะช่วยป้องกันมิให้นักเรียนที่อยู่กลุ่มปกติและกลุ่มพิเศษ กลายเป็นนักเรียนกลุ่มเสี่ยง มีปัญหา และเป็นการช่วยให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลับมาเป็นนักเรียนกลุ่มปกติ และมีคุณภาพ ตามมาตรฐานที่โรงเรียนหรือชุมชนคาดหวังต่อไป โดยโรงเรียนมีการส่งเสริมพัฒนานักเรียนหลายวิธี ดังนี้ หนึ่ง การจัดกิจกรรมโฮมรูม สอง การเยี่ยมบ้าน สาม การจัดประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน สี่ การจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะการดำรงชีวิต และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ห้า การจัดกิจกรรมมอบทุนการศึกษา กองทุนเสมอภาคทางการศึกษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านซำโพธิ์ มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา โดยได้หลักคิดการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ Whole School Transforming จากมูลนิธิโรงเรียนรุ่งอรุณ มาปรับประยุกต์ใช้พัฒนาโรงเรียน ดังนี้ หนึ่ง Change School Concept เปลี่ยนเป้าหมายของโรงเรียนจากเดิมเป็นมุ่งพัฒนาผลลัพธ์ที่เกิดในตัวผู้เรียน ดำเนินการโดยการมีส่วนร่วมทุกส่วน ร่วมวิเคราะห์ฐานทุนของโรงเรียน ชุมชน เชื่อมโยงความเปลี่ยนแปลงในสังคม สู่เป้าหมายที่ชุมชน สังคม ประเทศไทยตั้งเป้าหมายไว้ สอง Change School Director เปลี่ยนผู้บริหารจากสั่งการมาเป็น คิด ทำ นำ เปลี่ยน สาม Change Teachers เปลี่ยนบทบาทของครู จากผู้ถ่ายทอด เป็นนักออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ จัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เป็นผู้กระตุ้นและเอื้ออำนวยให้เกิดการเรียนรู้กับผู้เรียน จัดประสบการณ์จริงทั้งในและนอกโรงเรียน เพื่อให้เกิดสมรรถนะสำคัญที่ติดตัวไปใช้ในการดำรงชีวิต สี่ Change Learning Space เปลี่ยนพื้นที่เรียนรู้ให้ทุกพื้นที่เป็นที่เรียนรู้ ทั้งในและนอกโรงเรียน ปรับสภาพแวดล้อมให้มีความหลากหลาย ยืดหยุ่น เรียนรู้ได้จริง ปลอดภัย เรียนรู้อย่างมีความสุข สนับสนุนให้ผู้เรียนมีโอกาสเรียนรู้จริงนอกโรงเรียน เช่น ในชุมชน สังคม ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวอย่างสร้างสรรค์
ห้า Change Pedagogy ปรับวิธีเรียน เปลี่ยนวิธีสอน เน้นช่วย ไม่บังคับ เปลี่ยนการเรียนรู้จากรอรับ เป็นการเรียนรู้แบบใฝ่เรียน การเรียนรู้ที่สร้างสรรค์ มีความกระตือรือร้น กล้าคิด กล้าทำ กล้านำเสนอ ยอมรับฟัง รอคอยได้ เป็นผู้ร่วมออกแบบการเรียนรู้ และเป็นเจ้าของการเรียนรู้ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ครูจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนเรียนรู้แบบมีทิศทาง มีกระบวนการ ตั้งโจทย์ให้ Challenge ตามวัย เน้นชวน กระตุ้น และท้าทาย หก Change Curriculum ปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรจากกรอบเดิม มาเป็นการจัดทำหลักสูตรที่จัดตามศักยภาพ ความพร้อม ความถนัด สนใจของผู้เรียน บนฐานทุนของโรงเรียน ชุมชน สังคม เพื่อเป็นฐานทุนชีวิตในการพัฒนาความเป็นพลเมืองที่ดีของชุมชน ส่งต่อในการพัฒนาเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง เรียนรู้ เติบโต ร่วมสร้างสรรค์การทำงาน ใช้ชีวิตอย่างเห็นคุณค่า เข้าใจความแตกต่างและหลากหลายในสังคม เจ็ด Change Evaluation เปลี่ยนการประเมินจากการวัดแค่ความรู้ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่กำหนดให้ มาเป็นการวัดประเมินผลเพื่อพัฒนา มองเด็กเป็นรายบุคคล และประเมินบนฐานสมรรถนะตามสภาพจริง ครอบคลุมทุกมิติการวัดและการประเมินผลผู้เรียน สามร้อยหกสิบ องศา ประเมินเพื่อพัฒนาอย่างรอบด้าน คุณค่า ทักษะ ความรู้ ประเมินครอบคลุม สาม ส่วน คือ ผลการเรียนเพื่อการเรียนรู้ และเป็นการเรียนรู้ที่ผู้เรียนประเมินตนเอง เพื่อให้การพัฒนาหลักสูตรดังกล่าว เกิดประสิทธิภาพต่อผู้เรียนได้จริง โรงเรียนจึงจำเป็นที่จะต้องพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ Whole School Transforming โดยเฉพาะบุคลากร ซึ่งมีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว รวมถึงพัฒนาเครื่องมือที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการประเมินผลที่สามารถบอกถึงสมรรถนะของผู้เรียนได้จริง มีการสะท้อนผลการเรียนการสอน เพื่อให้ครูพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่ดีขึ้น โดยมีผู้สังเกตชั้นเรียน ใช้วิธีการถ่ายคลิปวิดีโอในการสอนในชั่วโมงของแผนนั้น ให้เห็นพฤติกรรมการเรียนการสอนของทั้งครูและผู้เรียน ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในชั้นเรียน ใช้ภาพและคลิปนั้นมาเป็นเครื่องมือในการสะท้อนผล ซึ่งมีหลักฐานที่ชัดเจน ผลที่ได้คือ ครูเกิดการพัฒนาทันที เป็นการประเมินเพื่อพัฒนาครูให้สามารถกลับไปปรับแผน หรือนำไปวางแผนการจัดการเรียนการสอนต่อเนื่องจากแผนเดิม ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ ผู้เรียนมีความพอประมาณ พอเหมาะ พอดี พอควร ใช้ศักยภาพของตนเองเต็มที่ ใช้ทรัพยากรที่มีให้เกิดประโยชน์ มีเหตุผล รู้สาเหตุ ทำไม เพราะเหตุใด รู้ปัจจัยที่เกี่ยวข้อง รู้ผลกระทบที่เกิดขึ้น มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น วางแผนรอบคอบ ไม่ประมาท ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ควบคู่คุณธรรม รอบรู้ในวิชาการที่เกี่ยวข้อง รอบคอบในการนำความรู้ไปใช้ ระมัดระวังในขั้นตอนการปฏิบัติ มีความซื่อสัตย์สุจริต ขยัน อดทน มีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต